เจ๊สวยมาเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ เจ๊สวยขอ
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับสวยในช่องของเจ๊สวย วี สอง นะคะทุกคน อ่ะ เมื่อช่วงสายๆนะ สวย เอ่อ แจ้งเกมในช่วงเวลาแจ็คพอตไปนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้เนาะว่า อ่า สนใจมาจองหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มาในช่วงเวลาแล้วนะคะทุกคน มันเลยเวลามาแล้วนะ เพราะว่า อ่า เสร็จจากกินเลนเมื่อเช้าสวยก็ยัง เอ่อ เมื่อช่วงสายนะคะ สวยก็ยังมัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่เนาะ เพราะว่าต้องเคลียร์งานตรงหน้าให้เสร็จด้วยนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะคะทุกคน บ่ายโมงนิดๆนะ บ่ายโมงเกือบจะยี่สิบนาทีนะคะ ก็เพิ่งไปพักทานข้าวมาเนาะ ก็เลยว่า อ่ะ ก่อนเข้าไปจัดการงานต่อนะ ก็แวะมาจองสักนิดนึงละกันนะคะ สำหรับ Mahjong Way หรือว่าเส้นทางมาจองหนึ่งนั่นเองนะทุกคน จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในกลุ่มเห็นเขาโบ๊ะบ๊ะดีนะคะ เราก็เลยมาตามรอยเนาะ ลุ้นไปพร้อมๆกันกับสวยได้เลยค่ะ ไปกันเลย อ่ะ ทุนห้าร้อยนะคะทุกคน เมื่อกี้มีทะเลทลายนิดหน่อยนะ ก็ตามนั้นนะคะ เอาลงไม่ได้นะ เดี๋ยวช่องปิว <laughs> ตัวแดง อื้อหือ ไอตัวแดงช่องแรกไม่ลง อ่ะ มีลุ้นจ้ะ ช่องสุดท้าย โอ้ย ไหลไปแล้ว มาแค่ให้ลุ้นนะทุกคนยังไม่ลงนะ วันนี้สวยจัดแต่เบ็ดยี่สิบนะ เพราะว่าจัดกิเลนไปเมื่อช่วงสายๆรู้สึกว่ามันมาดีนะคะ มาดีทรงทรงดีแบบแปลกๆอ่ะ เหมือนทรงล่อซื้ออ่ะทุกคน <laughs> อ่า เต็มจอจ้า ไหลด้วย อื้อหือ สองตัวอีกแล้ว คอมโบนี้หกสิบเก้าบาทนะคะ
二条，
วายแตกไปเด
发财
อ่ะ
五倍
อุ้ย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  สองตัวอีกแล้ว อ่ะ คอมโบนี้โบ๊ะบะหน่อยนะคะ ก้อนโตนะ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท เออ เอาดิ
八万
ปีไม่เข้าแต่ไหลนอกเรื่อยๆก็โอเคนะ อื้อหือ เสียดายไอ้สี่เหลี่ยม
五条，
ห้าแบนนะคะ
五条，
ก็ยังได้ห้าแบนอยู่ สองกลม คอมโบนี้ สี่สิบหก บาท ทำไมเหมือนมันจะจ่ายน้อยๆไหมอ่ะ หรือว่าคิดไปเอง เออ คงคิดไปเองแหละทุกคน <laughs> อ่ะ งงกับตัวเองจริงๆอ่ะ จัดเทอร์โบออโต้หน่อยละกันนะคะ สักสิบหมุนเนาะ เปิดหัวให้แปดบาท โอ้โห สิบหมุน ได้คืนกลับมาสิบบาท เอ้ย แปดบาททุกคน สิบหมุนก็ร้อยหนึ่งอะนะ อ่ะ ขอเทอร์โบออกหน่อยแล้วกันนะคะ ไม่ไหว ดูดแรงเกิน อ่ะ ไอตัวแดง วายยังได้อยู่ ห้าสิบบาท อ่า ยังได้ วายสองตัว สวย ดอกนี้ แปดร้อยสามสิบ เออ ทำได้อย่างนี้ดิ รางวัลเมกะนะคะ แปดร้อยหกสิบสอง นะ เออ คิดว่าจะดับแล้วนะ แต่ยังรอดอยู่ มา ยังได้วายอยู่ อื้อหือ ไอตัวจีนนะ ไอสี่เหลี่ยม ไอตัวแดงนะคะ ไอเขียวเนี่ย มันแพงนะ แต่ว่า นานๆทีมันจะเข้าให้สักช็อตหนึ่งนะคะ อืม ดูดิ ออโต้สิบหมุนนะคะ รอบนี้ไม่เปิดเทอร์โบนะ
两倍
โอ้โห ก็ไม่ได้ต่างจากตอนเปิดเทอร์โบเท่าไหร่นะทุกคน ฟาดไปสิบหมุนสองร้อยวืด อ่ะ ฉันจะทำทุกวิธีทาง
二条，
ทำไมฟรีลงยาก ทำไมในกลุ่มเขาโบ๊ะบ้าจังวะ หรือว่าเราใช้ดวงวันนี้หมดกับกิเลนไปแล้วทุกคน
二条，五条，
อืม ขออีกดอก ร้อยเก้า
二条，
อ่า ไอตัวแดง ลงมาจ้า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยทุกคน ไอตัวแดงมันแพง แต่ว่ามันไม่ค่อยมา
五条，
scatter ก็สองตัวนะ ยั่วๆจ้ะ โยโมโหนี่แหละ
东园一点红，
อ่า
二条，
มาอีกแล้ว โยโมโหมาอีกแล้ว อ่ะ วายสามตัว คือถ้าไม่แตกก็นะ
东园一点红，
แต่ก็บ่อยนะคะ <laughs> ที่วายจะว่าวนะ
五条，东园一点红，东园一点红，
อ้าว โอ้โห เมื่อกี้เหมือนเห็นขอบสามตัวแวบๆ
二条，东园一点红，五条，
โอ้ย มาแล้ว ไอ้ห่า กว่าจะเข้า ขอบูบ้าหน่อย เอ้ย เบรกบ้างดิ อุ้ย เดี๋ยวเออ
五条，
<laughs> ขายขำอีดอก โอ้ อืม อ่ะ มา โบบาดอกสุดท้ายก็ยังดี ก้อนโตนะคะ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะ เงินรางวัลรวม ห้าร้อยแปด บาทจ้ะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน จ่ายน้อยแต่จ่ายนะ มันคงจะ มันคงจะบอกสวยแบบนี้แหละ ถึงกูจ่ายน้อยแต่กูก็จ่ายนะ อะไรประมาณนี้นะคะ
红中，
อืม เรียบร้อยนะ ออโต้สามสิบหมุนนะคะทุกคน ขอสัก เท่าไหร่ดี สองพันไหม อีกเจ็ดร้อย จะทำได้เปล่า อุ๊ย วายสองตัว สวยหรู พันห้าแล้วจ้ะ
二条
อื้อหือ โอ้ ส่วนมากจะได้ตังทอนซะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยลงไหม
五条
อ๊ะ อืม จะไม่ลงก็ไม่ต้องเอาขามาให้เห็นได้ไหมเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเบ็ด อ่ะ เข้าแล้วทุกคน มาดูกันนะว่าเบ็ดสี่สิบนางจะจ่ายเท่าไหร่นะคะ
二条
มาแบบเบาๆ เอ้ยเดี๋ยวเบาไป วายสองตัว สวย ขอสี่เหลี่ยมช่องแรก โอ้โห เสียดายอ่ะ อีกห้าหมุนนะ เดี๋ยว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 เบาได้เบา โอ้ โอ้ โอ้โห หมุนสุดท้าย อืม เรียบร้อย วึด เงินรางวัลรวม สี่ร้อยสี่สิบบาท เบ็ดสี่สิบจ้า ย้ำนะจ๊ะ เบ็ดสี่สิบจ้า แต่ก็
快点吧，我等的花都谢了。
จ่ายน้อยแต่ก็จ่ายนะ โอเค พอก็ได้ <laughs> นะคะทุกคน มัน มันคงให้แค่นี้จริงๆอ่ะ เพราะว่าเราเข้าฟรีรอบแรกเนาะ ก็ได้มาเท่าไหร่ ห้าร้อยป่ะทุกคน ในเบ็ดยี่สิบ ห้าร้อยแปดบาทไหม รอบนี้เบ็ดสี่สิบให้มา สี่ร้อยสี่สิบบาท
大家小心，我听牌了。
ก็โอเค ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ เข้าฟรีสองรอบ แตกไม่ถึงพันสักรอบนะคะ เอ่อ ทีแรกสวยกะไว้ว่าจะขอสัก สองพันเนาะ ไปไปมาๆคือเห็นลายแบบนี้แล้ว โอเคจ้า พันหกก็ได้ เนาะ เลิกเถอะ ก่อนที่จะโดนดูดคืนหมดอ่ะ สวยพาทุนมาที่ห้าร้อยนะทุกคน ห้าร้อยเท่าไหร่วะ
这把打么子来么事？
จำไม่ได้แล้วอะ <laughs> จบที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทนะ ก็กำไรตีไป หนึ่งพัน เนาะ ก็โอเคแล้วนะคะ
等我諗下先。
ยอดบวกดีกว่ายอดลบเนาะ ได้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ ดีกว่าจมทุนนะคะทุกคนก็
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
โอเค คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้นะคะ สำหรับมาจองหนึ่งเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกลุ่มก็คอมเมนต์ปักหมุดคอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ
做乜鬼嘢啊？
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ก่อนจากก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปสวยไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ไปก่อนจ้า บ๊ายบา
喺度，問你驚未？
ย